สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โรงแรมอิมพีเรียลนะครับ อ่า อันนี้เราก็จะเจอไกด์ พี่ไกด์พาทัวร์นะครับ พี่ไกด์ก็มาชวนทานทานข้าวนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะไป ชมบรรยากาศ นะครับ ทุกคนนะ นี่ก็คือโรงแรม ที่ เรา อยู่นะครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศที่ ทุกคนมารอทานข้าวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วง เที่ยงนะครับ ท่านก็จะมาฉันข้าว นี่ครับก็จะเป็น ข้าวโน่นนั่นนี่นะครับ นี่นะครับนี่นะครับ ก็จะเป็นอาหารของ อินเดียนะครับที่เป็น ที่มีความเป็นไทยด้วยนะครับก็คืออาหารไทยแหละ นี่นะครับนี่นะครับ ทุกท่านเขาก็ ตักอยู่ด้วยนะครับ นี่ก็เป็น มีส้มตำด้วย
เธอไม่ต้องกลัวเลยอันนี้อร่อยมาก
นะครับทุกท่านก็ กำลังชิมอาหารกันเลยนะครับ นี่นะครับ อร่อยนะครับอร่อยนะอาหารที่อินเดีย นะครับ พี่ฮะอร่อยไหมครับอร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยใช่ไหม
แต่ต้องพิจารณาการกินนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะเราถือศีลแปดไม่จำเป็นต้องอิ่มเกินไปมันก็เป็นทุกข์
อ๋อ นี่นะครับอร่อยไหมพี่ นี่นะครับก็บรรยากาศก็ ทุกท่านก็กินข้าวนะครับ ถ่ายวิดีโอไว้ก่อนนะครับ ก็เก็บบรรยากาศ ที่โรงแรมที่เรากินนะฮะ ส่วนมากก็ มา กินครบทุกคน นี่ก็เป็นอ่า เด็กเสิร์ฟของ เขานะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่นะครับก็เป็นอ่าไกด์ที่อินเดียใช่ไหมพี่พี่ชื่ออะไรนะครับ
อานันต์ครับอานันต์ผมชื่ออานันต์ครับ
พี่อนันต์นะครับเป็นไกด์ไกด์ที่นี่ใช่ไหม
ครับผม
อ่าพาเที่ยวนะครับที่นี่
บ้านอยู่เดลีครับ
ครับโอเคครับขอบคุณมากครับ
รับวันแรกรับที่นู่นเดลีสนามบินเดลี
อ๋อ
ก็มาด้วยกันก็ไปตลอดทางครับส่งที่เดลีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ๋อ ได้ครับมาถ้าใครมาอินเดียก็มาหาพี่เขาได้นะ
ครับ
โอเคครับ นี่นะครับ โอเคครับ
ส้มตำส้มตำ
นี่นะครับ พี่เขาก็กินกันทุกคนเลยนะครับ นี่ดูนะครับดูนะ อร่อยไหมครับแม่ อร่อยอร่อยนะครับ อร่อยนะ อร่อยนะ พี่มาจากไหนครับพี่
ฮะ
มาจากไหนครับ
มา มาจาก
นี่แต่คนสวยๆเลยนะครับเนี่ย <laughs> โอเคครับ อ้าว สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมวันนี้มื้อเที่ยงของคณะทัวร์หลังจากที่ได้ไปนมัสการสังเวชนียสถานนะครับที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า
อ่า
หลังนะครับเสร็จแล้วก็กลับมาที่โรงแรมคิดว่าอาหารมื้อนี้จะทำให้ทุกท่านได้อร่อยแล้วก็อร่อยรู้ตามนะขอให้ทุกท่านได้มีความอร่อยอร่อยครับ
ครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอสอบถามพี่ประเทืองนะครับ เมื่อกี้คือผมว่าจะไปถ่ายคลิปภายในวัดเนี่ย
ครับ
ทำไมเขาไม่สามารถให้นำโทรศัพท์อะไรเข้าไปถ่ายได้ครับ
เอาละครับก็ฝากทุกท่านที่จะมาอินเดียในตอนนี้นะครับ
ครับผม
เหตุผลนะฮะก็คือตอนนี้บอกได้เลยนะฮะเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างเขาไม่ให้นำเข้าเพราะว่าทางไกด์ได้บอกว่านะเพื่อความปลอดภัยนะครับเพราะก่อนหน้านั้นเคยมีผู้ที่ไม่หวังดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโทรศัพท์ถ้าเกิดท่านมาที่นี่นะครับบอกได้เลยท่านข้างในท่านจะไม่มีโอกาสได้ถ่ายรูปแต่มีเคล็ดลับนิดหนึ่งนะครับพอท่านเข้าไปแล้วก็จะมีกล้องที่อยู่ด้านในนะฮะของเจ้าหน้าที่เขาสองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทเป็นเงินไทยเพราะนั้นต้องฉีกตัวออกมาเลยแล้วก็รีบถ่ายเลยนะครับมิฉะนั้นท่านจะไม่ได้ภาพเหล่านี้ครับ
อ๋อ ครับ ครับผม ขออยากในฐานะที่พี่ประเทืองนะครับ ได้เข้าไปสัมผัสภายในวัด ก็อยากจะให้เล่าบรรยากาศที่ว่าได้สัมผัสมาเป็นรู้สึกประทับใจอะไรตรงไหนบ้างครับ
ครับผมบรรยากาศข้างในนะฮะอยากจะบอกว่าหลายคนได้เรียนรู้ในเรื่องของอ่าทางประวัติทางหนังสือทางวิชาการมากแต่ไม่มีโอกาสได้มาปฏิบัติแล้วก็มานมัสการที่นี่ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าถ้าท่านใดมีโอกาสได้มาแล้วก็จงคิดด้วยความภาคภูมิใจแล้วก็ด้วยบารมีแต่ละคนทำไมชาวพุทธทั่วโลกนะฮะเป็นล้านคนบางท่านนับถือพุทธศาสนาอย่างยิ่งยวดแต่ในชีวิตไม่มีโอกาสได้มาเพราะฉะนั้นเมื่อมีโอกาสได้มาถามว่าความรู้สึกผมคิดว่าน่าจะเป็น บุพเพนิวาสานะครับก็คือในชาติปางก่อนผมคิดอยู่นะว่าตอนผมไปนั่งผมระลึกอยู่ผมอาจจะเป็น
อืมอ่า
สาวกที่ไม่ได้บรรลุธรรมอะไรตรงนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกท่านได้มีโอกาสมาสักครั้งหนึ่งแล้วท่านจะ
อืม
อธิบายความรู้สึกได้เองครับ
โอเคครับ ขอบคุณพี่ประเทืองมากๆเลยนะครับ วันนี้ก็จะถึงเวลาทานข้าวของทุกคนแล้วนะครับ
ครับ
วันนี้เราก็จะปล่อยให้ทุกท่านได้ทานข้าวแล้วในสถานที่ต่อไป
อ่า
เดี๋ยวเราไปติดตามชมนะครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์พี่ประเทืองอีกครั้งนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับผม